ทำไมคลิปขายของเราถึงขายไม่ออก ก็เพราะว่าเราขายนั่นแหละ มนุษย์ชอบซื้อครับ แต่ไม่ชอบถูกขาย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำคลิปขาย ขอให้แน่ใจก่อนว่า คนที่จะได้เห็นคลิปขายของเรา เขาอยากที่จะซื้อในสิ่งที่เราขายแล้วจริงๆ ทุกๆครั้งที่ผมจะโพสต์ขายอะไร ผมจะทำงานทั้งหมดก่อนหน้านั้น สี่ ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือการ seeding หรือคือการหว่านลงไปก่อน เพื่อถามความต้องการของลูกค้าก่อน ขั้นต่อมาคือการ pre marketing หรือเรียกว่าขั้นเตรียมก่อนทำการตลาด ผมจะพูดถึงสินค้าที่มีอยู่และเตรียมที่จะขาย เพื่อทดสอบความสนใจของตลาดก่อน ขั้นที่ สาม ถึงจะเริ่มมาทำ marketing ครับ บิวความต้องการของลูกค้า และขั้นสุดท้ายก็คือการทำคลิปขาย ณ จังหวะนี้ใครที่มีความต้องการอยู่แล้ว เขาจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับที่ทันทีที่เห็นคลิปขาย เขาจะตัดสินใจได้เร็วกว่าคนที่ยังไม่มีความต้องการยกตัวอย่างเป็นเรื่องคอร์สออนไลน์นะครับ เป็นธุรกิจที่ผมถนัดที่สุด ถ้าผมจะทำคอร์สอะไร ขั้นแรกผมจะ seeding ลงไปก่อน ผมจะหว่านเรื่องของการพูดบ้าง การทำคลิปบ้าง การสร้างเพจ Facebook บ้าง การตัดต่อวิดีโอบ้าง เพื่อหยั่งกำลังดูว่าคนที่ติดตามอยู่สนใจเรื่องไหนมากกว่ากันทำไปสักระยะหนึ่งเราจะเริ่มได้คำตอบครับ สมมุติว่าถ้ามีคนสนใจเรื่องของการพูดมากที่สุด ผมก็จะเอาเรื่องการพูดนั่นแหละมาขยี้ต่อมาเน้นต่อในช่วงของการ pre marketing ถ้า pre แล้วยังมีคนสนใจ มีคนมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องนี้อยู่ ผมก็จะเอาเรื่องการพูดนี่แหละมาขยี้ต่อในช่วงของการ marketing ครับ เริ่มพูดถึงความจำเป็นของการพูดเทคนิคเล็กๆน้อยๆต่างๆเกี่ยวกับการพูด และเริ่มทำคอนเทนต์ให้คนเริ่มรู้สึกว่าผมกำลังจะสอนเรื่องนี้ ถ้ามีคนมาแสดงตัวว่าอยากจะเรียนมากพอ จังหวะนี้แหละครับค่อยทำคลิปขาย ฉะนั้นถามว่าทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนไหนสำคัญที่สุดสำหรับผมสำคัญทุกขั้นตอนครับยกเว้นขั้นตอนของการขาย คลิปขายเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีไว้เพื่อขายนะครับแต่มันมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกในการซื้อ เพราะฉะนั้นการรู้ความต้องการและบิ้วความต้องการเนี่ยสำคัญกว่า ถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้าอยากได้ได้สำเร็จเมื่อไหร่คลิปขายความจริงไม่จำเป็นเลยนะครับแค่โพสง่ายๆว่าสินค้าหรือบริการที่ลูกค้าต้องการเนี่ยเรามีขายแล้ว แค่นี้ก็ขายได้แล้วครับไม่จำเป็นต้องทำคลิปขายเลย ที่เอามาแชร์เนี่ยทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองเลยนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูก็แล้วกัน ได้ผลยังไงมาบอกด้วยนะครับอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆทำไปลูกค้าต้องการเมื่อไหร่ค่อยขายเมื่อนั้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ยังมีความรู้ดีๆอีกมากใน CapBenz Academy ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ท่านสามารถดาวน์โหลดสคริปต์ของคลิปนี้ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท CapBenz Academy เพื่อเอาไว้อ่านทบทวนในตอนที่ท่านว่างนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ